สวัสดีครับท่านผู้ชม ผมลุงทุ่งแห่งช่องทุ่งพุทราช่องที่นำเสนอวิถีชีวิตของชาวจังหวัดนครราชสีมา ในด้านขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรม การดำรงชีพ การประกอบอาชีพ การทำมาหากิน อัตลักษณ์ของความเป็นโคราช โดยเฉพาะภาษาโคราช ช่องนี้เป็นช่องที่ใช้ภาษาโคราชในการดำเนินรายการตลอดรายการ วันนี้ลุงทุ่งก็จะพามาดูบรรยากาศมานอนนาครับ นอนนาที่ขันทองฟาร์ม โอ้ยอากาศกำลังแดดร่มลมตก ก็มีแดดร่มแหละฝนกำลังตกครับ โอ้บรรยากาศดี อากาศเย็นชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำ ก็มีฝนมีฟ้าคะนอง อาจจะมีแรงมาก ตอนนี้ก็ประมาณสัก เอ่อหกโมงค่ำแล้วครับ นะ ฝนก็เริ่มตกลงมาเปาะแปะเปาะแปะ นี่ฟ้ารองครึมครึมโอ้บรรยากาศดีครับ บรรยากาศดี ใครอยากมาเที่ยวขันทองการเกษตรก็มาโอ้มาหาบรรยากาศนอนนาได้ ก็ครึมครึมอยู่ตลอดแหละครับ เมื่อเช้านี่ฝนตกหนักแต่เช้าเลยก็นึกว่ามันจะมีตกอีกแล้ว พอมาสายๆมาก็แดดจ้าตอนนี้ค่ำๆว่ากำลังจะกลับบ้านโอ้ยเห็นบรรยากาศฝนตกแล้วอ่ะ ลองนอนนาสักคืนหน้าคือสิบรรยากาศดี เสียงนกเสียงกาเสียงไก่ก็ลบฝนกันสาดเซลจิบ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 ไปเรื่อย เอาเริ่มแรงขึ้นเรื่อยๆแล้วครับ นานแล้วลุงถุงมีได้มานอนอย่างนี้ เออมองสรรหาบรรยากาศมันมีใครมีกระท่อมเถียงนาเนาะเขามีข่อยนอนนากัน ก็มันนึกเห็นว่าโอ้นาลุงหลุยนี่แหละเป็นตานอน ก็ให้ดูภาพบรรยากาศครับบรรยากาศชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำตามท้องไร่ท้องนา ก็เป็นอย่างนี้แหละ นะดูมีความสุขครับมีความสุข อากาศดี มีวุ่นวายเหมือนอยู่ในเมืองลบมุมลบอะไรมานอนสักนิดนึง เสียงไก่กับจีหาขึ้นบอลขึ้นนอนก็ขึ้นไม่ได้มัน กำลังค่ำครับกำลังหกโมง แต่ว่าฝนมันตก <laughs> ปกติมันก็จะขึ้นต้นมะขามต้นนี้แหละ ต้นมะขามต้นไม้ข้างๆกระท่อมนี่แหละ มืดครึมเลยครับค่ำๆยังไง อากาศดีครับอากาศดี เริ่มสิเปาะแปะเปาะแปะซาซาลงแล้วฝน
ว้าว บึ้ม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 
ตอนนี้ก็เป็นตอนสั้นๆ ลุงทุ่งกับทีมงานก็ต้องขอลากันแล้ว ฝากกดกระดิ่งกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานในการถ่ายทำนำเสนอวิถีชีวิตของชาวจังหวัดนครราชสีมา มาเสนอต่อท่านผู้ชมกันต่อไป ไว้พบกันตอนหน้า สวัสดีครับ